สวัสดีค่ะ เวลาว่างๆนะคะครูหลินก็จะมา ตรวจงานนักวิจัยนะคะ แล้วก็อีกเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ก็จะมาตรวจงานนักวิจัยนะคะ ซึ่ง ในครั้งนี้นะคะจะเป็นการตรวจบทคัดย่อแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ให้พวกเราฟังค่ะ เป็นงานของนักเรียน private coaching ท่านหนึ่งนะคะ เขียนเข้ามาแล้วก็ในการเขียนบทคัดย่อนะคะ แน่นอนค่ะ เริ่มต้นเราก็ต้องบอกว่าวัตถุประสงค์ในการวิจัยครั้งนี้เนี่ยเพื่ออะไรนะคะ แต่ว่างานวิจัย นี้ที่เราเขียนขึ้นนะวัตถุประสงค์ตอนต้นเนี่ยเราเราบอกว่า เพื่อนำมาจัดรูปแบบการจัดกิจกรรม ให้สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ นี่คือวัตถุประสงค์ ทีนี้เนี่ยพอวัตถุประสงค์ ผลการศึกษามันต้องสอดคล้องค่ะ ผลการศึกษามันต้องออกมาในเรื่องของรูปแบบการจัดกิจกรรม ว่าทำอย่างไรนะคะ แต่ว่านักวิจัยท่านนี้ บอกว่าความรู้ที่ได้รับเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งไม่สอดคล้องกันค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเขียนมาใหม่นะคะ การ เขียนบทความวิจัยเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ง่ายๆเหมือนกันนะคะ มันเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าต้องใช้เทคนิคแล้วก็วิธีการนะคะ พวกเราลองดูถ้าเกิดว่ามีปัญหาในการเขียนบทความวิจัยหรือว่าต้องการตัวช่วยนะคะ ก็ทักกันมาได้นะคะ โอเคค่ะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้หรือโทรมาคุยก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า สอง สาม หก สอง ห้า นะคะ หลายคนที่มีบทความวิจัยอยู่แล้ว และอยากจะตีพิมพ์ อยากจะเขียน rewrite บทความวิจัยก็ลองโทรมาคุยกับครูหลินนะคะ